คำเตือนดุ้นสีแดงอยู่ในฐานเรา เฮ้ออะไรดุ้นสีแดงอยู่ฐานเราเหรอเฮ้ยเราไม่ได้ หนีไปหนีไปเลยไปอย่าให้มันเอาดุ้นสีฟ้าเราไปได้เฮ้ยอย่าให้มันเอาดุ้นสีฟ้าของเราไปได้เฮ้ยนำช่วยทางนี้หน่อยสิเอ้ยถอยไปเลยเฮ้ยโง่จริงเลยฉันดารานี่เอ้ยจะหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็เออหนึ่งมึงต้องรีบไปเลยนะเว้ยโอ้กูมาแล้วโอ้ของใหญ่ว่ะ โอ้โหเฮ้ยมันยังอยู่ดีนี่หว่า อ้ำไอ้ดุนสีฟ้าทั้งหลายดูสิ ดุนสีฟ้ายังปลอดภัยดีใช่ไหมโอ้ยใช่ยังอยู่ดีอะเฮ้ยเดี๋ยว ใครได้เจอดุนสีแดงระหว่างทางมาที่นี่บ้างไหมไม่รู้อะ ไม่ งั้นไอ้นี่ก็ตายฟรีอะดิ โอ้โหนี่ไม่ใช่โอ้โหนี่มันไม่ใช่เรื่องเรื่องเนี่ยแต่เคยพระถ้าเคยตัดดุนสีแดงมาก่อนมันเป็นสีแดงๆอ่ะใหญ่ๆโอ้ ฉันไม่ได้ว่านายนะ แน่นอนนายไม่ได้ว่าฉันหรอกฉันดุนสีฟ้ามันกับพวกนายยังไงล่ะ และอีกอย่าง เหมือนกับไอ้เจ้าดุนสีแดงอย่างเร่ร่อนอยู่ตึกนี้โอ้ทำไมเสียงเปลี่ยนจังเลยมึงเป็นแฟนเหรอ เรา มามันพ่อมึงมากกว่า เออเออนี่มัน อะไรวะเนี่ย เป็นไงล่ะพ่อมึงบ้าจนสัญญากรรมเป็นผู้หญิงเลยเห็นไหมเพราะดุนสีแดงไง เพราะดุนสีแดงมันทำให้พ่อมึงแปลงเพศกลายเป็นหญิงไปแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงดูดิโอ้โหเอามานี่เลย ดุนสีแดงมันแล้วเรากลับห้องกลางของเราเข้ามาได้ เฮ้ยดุนสีฟ้ากูมึงตายเออเออ ขอยิดหน่อยแล้วกัน ดูสิ่งที่มาทำเพื่อเราสิ เฮ้ย โอ้โอ้ยกูเป็นชายแท้กูไม่ใช่เกย์กูจะฟันเกย์หมดเลยจะโอ้ แกบังอาจอุ๊ยอุ้ยหน่อยแล้วกัน อ๋อกูเป็นเกย์แล้ว และที่เลวร้ายไปกว่านั้น เขายังมีหลายท่ามากมายไม่ได้ท่าเดียวมึงโดนแน่อึด มันท่าอะไรวะเนี่ย เออ ไม่แน่เขาอาจจะปลอมตัวอยู่ที่กับเราเลยมันอาจจะเป็นมึงอาจจะเป็นกู อาจจะเป็น โว้วโว้วโว้วเฮ้ยพวกมึงก็เห็นอย่างกูเห็นไม่ใช่เหรอมันคือดุนสีแดง โอเคฉันจะลองทดสอบดูว่าเป็นดุนสีแดงจริงไหม จงเปลี่ยนเป็นสีแดงเดี๋ยวนี้ตามคำสั่งของข้าสีแดงแล้วเห็นไหมเอ้ยเดี๋ยวมันเลือดนี่หว่า เออนั้นเราก็ชิบหายกันหมดแล้วเด็เฮ้ยนี่มันเสียงอะไรวะเนี่ยเออเดี๋ยวฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่อยู่ข้างหลังเรานะก็กูนี่ไงล่ะเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ยตัวกูจะเป็นรอยอ้าโอ้ อืม อ่านี่คือเมียพวกมึงในอนาคต